เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ใหม่นะคะ ที่ได้ไปฝั่งลาว ถามว่าพี่อุไปเหรอ อ๋อ ขอบอกไม่ใช่ค่ะ ที่ไปอ่ะคือสัปทน ส่วนตัวพี่อุเนี่ยยังอยู่อยุธยาเหมือนเดิมค่ะ ยังคงนั่งทำสัปทนอยู่ ที่บอกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่เนี่ยเพราะพี่อุไม่เคยมีลูกค้าทางฝั่งลาวมาสั่งสัปทนเลย คือก่อนหน้านี้มีมาสั่งเหมือนกันนะคะ แต่พี่อูงงไม่รู้ว่าจะส่งยังไง รอบนั้นก็เลยไม่ทันได้ส่งค่ะ ส่วนรอบเนี้ยสัปทนของพี่อูได้ไปฝั่งลาวแน่ละ ได้ไปก่อนคนทำซะอีก แต่ก็ไม่เป็นไรนะพี่อูรู้สึกดีใจอะ่ะ อย่างน้อยสัปทนของพี่อูก็ได้เป็นตัวแทนไปเที่ยวสำหรับงานนี้นะคะ คุณลูกค้าที่สั่งสัปทนพี่อูมา ต้องการสัปทนโบราณแบบเส้นแถบทองชิดกัน 3 เส้นแบบในภาพนี้เลยค่ะ ในส่วนของโครงและด้ามสัปทนเนี่ยเป็นสีน้ำตาลทอง ส่วนยอดสัปทนเนี่ยเป็นยอดไม้สักปิดทองเคค่ะ ส่วนเนื้อผ้าเนี่ยสั่งเป็นผ้าไหมญี่ปุ่น แต่คุณลูกค้าไม่อยากได้สีขาวเกินไป พี่อู๋ก็เลยแนะนำเป็นสีขาวครีมงาช้าง ซึ่งมีเฉพาะผ้าไหมอิตาลี งานนี้ตอนเปลี่ยนผ้าเนี่ยพี่อู๋ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเพิ่ม ขออนุญาตร่วมบุญกับลูกค้าเพื่อเป็นการทำถวายครูบาอาจารย์ด้วย เพราะสัปทนคันนี้ครูบาท่านจะเอาไปใช้งาน เลยให้คุณลูกค้าท่านนี้เป็นธุระจัดการในการหาสัปทนโบราณสีขาวให้ อันนี้คือตามความเข้าใจของพี่อู๋นะ ส่วนจะนำไปใช้งานไหนเนี่ยพี่อู๋ไม่ได้ถามซอกแซกขนาดนั้น เพราะเป็นเรื่องส่วนตัวของแต่ละท่านบางทีเราก็ไม่ควรยุ่ง ส่วนหน้าที่ของช่างทำสัปทนก็คือตั้งใจทำสัปทนให้ดีที่สุด เท่าที่เราสามารถจะทำได้ ส่วนการอัปเกรดผ้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นการร่วมบุญเพราะสัปทนแบบติดแถบทอง3เส้นเนี่ยพี่อู๋มองแล้วว่าผ้าไหมอิตาลีทำออกมาจะดูสวยกว่าผ้าไหมญี่ปุ่น เพราะเนื้อผ้าของผ้าไหมอิตาลีเนี่ยค่อนข้างหนา เวลาทำทรงของสัปทนออกมาเนี่ยแบบระบายผืนเดียวอ่ะจะดูสวย ถ้าพูดสรุปแบบเข้าใจง่ายก็คือพี่อู๋แค่เห็นว่าอันไหนสวยแล้วก็รู้สึกว่าดีเราก็แค่ทำแค่นั้นเอง คือบางทีก็ไม่ได้คิดซับซ้อนอะไรอะค่ะ เพราะงานที่พี่อู๋ทำอะก็เป็นส่วนเล็กๆ ส่วนหนึ่งในการสืบทอดพระศาสนา เราก็เลยพยายามทำส่วนเล็กๆ ส่วนนี้ให้ดีเท่าที่สามารถจะทำได้ ง่ายๆ แค่นี้ค่ะ จบไม่มีอะไรซับซ้อน ส่วนท่านใดสนใจสั่งทำสัปทนทักได้นะคะ ที่รวมบุญสังฆภัณฑ์อยุธยา